โอ้ย
วาย
แม่งตัวจับแม่งเยอะเหลือเกินไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
โอ้กูบ้ากูเป็นพวกบ้าแก้วบ้า
แม่ง
ช่วยไม่ได้
จับทุกตัวเลยไอ้เหี้ย
อันนี้ไม่จับ อันนี้จับ
ไอ้เหี้ยมีจับทุกตัวเลยสัตว์
เอาเป็นคุย
โดนก่อนเอาไอ้เหี้ย
ลงมา มึงอ่ะ
แล้วเป็นกูเอง
เฮ้ย อุ้ยอะไรเป็นคุย คุยเลยคุยเลย
แล้วเป็นครูเอง มาพร้อมแล้ว
มาดิสัตว์
โอ้ยจะสู้ยังไงเดี๋ยวกูเอาจริงเลยรอบนี้
เอาจริงไง Android 16จะสู้เฮียแล้วใต้จะทิ้งไว้เฮีย ไอ้เหี้ย จะล่างๆใช่ไหม ก็รอบล็อกให้หมด
ดีไงรับไว้หมดเหรอเมื่อ
โอ๊ยโอ๊ย แต่วะทำอะไรวะ
อุ้ยทันด้วย
นี่
อุ้ยไอ้เหี้ยแม่งเปลี่ยนโบลี่มาเลย
โอ้ โอ้
สัตว์เว้ยกูต้องจับตาดูอีกโอ้ย
โอ้
โอ้ยสัตว์เกลียดท่ามึงจริง
ไม่ทันไอ้เหี้ย
หยุดก่อนหยุดก่อน
โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ยอย่าพูดตาย โดนเหรอ เซนดัวกับกูดู
แม่งมาปุ๊บแม่งใจเลยเหี้ย หยุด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 
ใช่ ทำไมวะ
กูใจเลยละกัน มึงอะ ไปตายก่อน วิ่งไม่ตาย
ดีนะไม่ตาย
โอ้ยไปเอ้ยมันหนี
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ย
จะเป็นไรกูรอดละกูรอดละ กูสบายตัวละ
โอเคกูรอดอยู่น่าจะรอดอยู่โอ้โห
หวังว่าไอ้สัตว์
วิ่งวิ่ง
หวังว่ารอดเฉย
แม่งรอมันรอมันรอมันรอกูรู้มันรอ โอ้ยคุย
ไอ้เว้
หยุดหยุดหยุด
ย โอ้ย
โอ้
เอา ไป
เฮ้ยคุย
พอแล้วกูรู้ทำไมกูจะไม่รู้ทำไมกูจะไม่รู้กู
อย่าเมื่อกี้หยุดอย่า
ไปกูไปไปกูไป
กูตายแล้วกูตายแล้วกูตายแล้วอุ้ยไม่โดน
ลองมาตายหรอกเอ้าสุดยอดเลยบู
หยุดคนที่ต้องตายคือมึง เอ้ยมึงต้องตาย
ใช่เปล่า โซกิดัง
โอ้โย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 
อุ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำไมอ๋อกูลืมเปลี่ยน
ไปเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อนแล้วเมื่อไหร่ล่ะไอ้สัตว์กูไม่เล่นกูไม่เปลี่ยนกูไม่เปลี่ยนหรอกไอ้เหี้ยกูไม่เปลี่ยนหรอกกูหลอกมึงไอ้เหี้ย
มามาดิมาดิมา
มาดิมาดิ
มึงจะเจอโกคูร่างโคลน อุ้ยไอ้เหี้ยโดนได้ไงวะ
อืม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 
เรามันดูมันเปลี่ยนมัน โอ้โห โอ้โห กูต้องสู้กับอีกตั้ง3ตัวมา
เออเอาได้จริงมันต้องทำได้ดิ มึงจะโดดใช่ไหม มึงจะโดดหรือเปล่า เฮ้ยลงล่าง ยังไม่จบ
เดี๋ยว
<laughs> มันสามเมม โอ้ย
โอ้เอาไอ้ดักกันที่สุด
เนี่ยเอ้ยบอกพอเมียง
พลังขึ้นเตา โอ้
โอ
ย้
ย เอ้ย
หยุดหยุดกูไม่จับหรอกกูเลิกจับก็ได้
กู เลย
วันนี้ทำเงี้ย
โอ้ ก็ทำไงอีมาโนคำไมวะอุ้ย
นี่ไงวันนี้
ทำยังไงทำยังไงเอาทำอะไรทำอะไรทำอะไร
นี่ไงโอ้เอาเชียเลยทำไมกูไม่เตะปะ หายละ
ทำอะไรทำอะไรทำอะไร ทำอะไร
เชียวันดีแล้วเกตมันหมด
หมดแล้วไง
เกตกูก็หมดเหมือนกันดีกว่า เอาอะไรวะไอ้เหี้ย
อืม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 
โอ้ย
อืมอืม
โอ้ย
อืมอืมอืม
ไอ้มันเร็วมาก
อืมอืมอืม
โอ้ย
อืม
โอ้ย
อืมวายวาย
แม่งตัวจับแม่งเยอะเหลือเกินไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
โอ้กูบ้ากูเป็นพวกบ้าแก้วบ้า
แม่ง
สวยไม่ได้
จับทุกตัวเลยไอ้เหี้ย
อันนี้ไม่จับ อันนี้จับ
ไอ้เหี้ยมีจับทุกตัวเลยสัตว์ กูเองก็ต้องหาทางจับเอาไอ้เหี้ยอุ้ย
ไปแล้ว
ดีไง
โอ้ อิมาโนคาไมวะ
กูพลาดแล้ว
เชี่ยมันรู้ได้ยังไงอ่ะ
ดีไงยัง
โอ้ ไอ้เหี้ยนี่
ดีไงยัง อุ้ย
ถ้ามันก็สุดยอดเลยวะ เปลี่ยนก่อน
หยุดก่อน
เอาโอ้ยบูมยา นี่ไงโอ้กูทำอะไรอ่ะกูทำอะไรวะ
อุ้ยโอ้
โอ้
โอ้ยวางมาตัวเนี้ยวางมาตัวเนี้ยวางมาตัวเนี้ย
ตัวเมียภูมิ ตัวเมียภูมิตัวเมียภูมิโอ้จับด้วย
ไอ้
ตัวเมียภูมิไอ้ภูมิ เมียนเลยเขาแม่งเก่งเลย
เอ้ย
มันเล่นเก่งเลยพูดมันเล่นเก่งโอ้ยเจ้าเก่งนะว่ามันเกมชาบูมเลย
ไอ้
โอ้เท่านี้แหละดิพี่เบียน
กูว่าอยู่เอาตายยิงเยียอะไรเลยแต่ละ เฮ้ยเอา
นี่ไงโอ้โอ้
สัตว์
อืม
หยุดก่อน
อุ้ยอย่าวับ เอ้ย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  เอาต้องทำเงี้ยเอ้าไม่โดนด้วย โอ้ไม่ถึง
เรียบร้อยเอ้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 ย
เฮ้ยบูม บูมบูม บูมเจ๊มาบูม
เอ้ย
เจ๊มาบูม
โตโตที่กังลงโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่คนละ
โอ้ย โซชิกักหลง
โอ้โห
โอ้ เอ้ย
เบียงให้มันใช้มาเลย
เพิ่มเลือดตัวเองก่อน เอ้า
เฮ้ย
นี่ไงไรสัตว์
อย่า อย่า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  สัตว์โดดด้วยนะเอ้ย
โอ้ย
เอ้ยเอ้ย
โอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
กูแม่งใช่ปะเนี่ยไอ้เหี้ยโดดลบโดดลบอะไรนะภูมิ นะอะไรนะภูมิมะ
เสียง เสียงเอ้ย
เย้
มึงหยุดอยู่ กูตายหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้โหจับถึงไหมวะโอ้เกมนี้มันจับ
หยุดเลย หยุดเลยหยุดเลย
ไกลอ่ะไอ้เหี้ย จับไกลมากเลย
เมื่อมาพวกกูจะทำอะไร
แม่งเอ้ย กูทำอะไร
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
โอ้ ย ว่าอะไร
อึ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  มึงว่าอะไรวะว่าอะไรวะมึงอะว่าอะไรโมจิมึงว่าอะไร
ว่าอะไร
โอ้ยโซโซจิรากาเจ
ไอ้ โอ้ตัวเมียนมองดูเนี่ย
โอ้เก่งไม่ยอมจ่าเนี่ย
เก่งจังเลย ไม่เห็นจะเหมือนในการ์ตูนเลยเก่งใช่ไหม นี่บอกว่าฟ้าหัวขาวข้างหลังไม่ได้ ช่วยเหี้ยอะไรมันเลยเนี่ย
เดี๋ยวกูบอก
พวกยำชายนี่เก่งจริง
ขอเปลี่ยนตัวก่อน เหี้ยก็เสือกเล่นได้เลยนะกูก็ไม่คิดว่ากูจะเล่นได้
เออเปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวด้วยเปลี่ยนตัวด้วยนี่ น่าเล่นนะ
โอ้
นี
กว่าเจีย่
นั่นเบิ่งโหลดเบิ่งโหลด เอ้า
นี่
โอ้โอ้
อืม
โอ
อุ้ยอย่างเลย
้
โอ้โห
แม่
โอ้โห
อย่างนี้ปะ
เฮ้ยเพลง
โอ้โอ้โอ้
เรียนรู้หยุดก่อนหยุดก่อ้น
โอ ย โอ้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  เฮ้ยกูไม่ทัน เฮ้ย โอ้ คนเลยมันไม่หักออกกันซ้ำไปเยอะ
โอ้ย
มึงมาดิ
โอ้ย
มักจับบอกมักจับบอกมักจับบอก
โอ้ย
มักจับใช่ไหม
โอ้ยโอ้ย
มักจับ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 เหรอมักจับเหรอจ้ามักจับใช่ไหมมักจับใช่ไหมเหรอมักจับใช่ไหมเหรอครับ
เฮ้ยมันเพิ่มพิกอัพบอกมึงมาสู้อย่างพิโกโล
มักจับเหรอครับ เอาเป็นคุย
โดนก่อนเอาไปเหี้ย
ลงมา มึงอ่ะมึงอ่ะมึงอ่ะ
แล้วเป็นกูเอง
เฮ้ย อย่านะ
โอ้ยเอาไป เอ้ย
อุ้ยอะไรเป็นคุย คุยเลยเป็นคุยเลย
แล้วเป็นครูเลย
หนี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 กูหนี โอ้ย perfect โอ้ยโอ้ยผ่านเลยควาย
ไม่ตายไหมวะ
โอ้ยเย็นนี่
หยุดก่อน เอาไม่เข้ามาก็เพิ่มเลือด
เอาก็แล้วแต่ เขามาปิด
โอ้เชี่ย
กระกระช่วย
โอ้ยอย่าตัดล่างกู เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเสือกระโดด
อ้าวอ้าวอ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงโดน
ชิบหายเลย
มึงโดนมึงโดนมึงโดน
โอ้ยสู้ยากอยู่
มึงเนี่ยบอกทำอะไรกูได้ มากันโพสโค
โดนด้วยนะไอ้เหี้ย
ไม่เห็นจะแรงเลยสัตว์
ต้องชาร์จหรือเปล่าโอ้ย โอ้ย
เออว่ะลองดิ
อย่าชาร์จดีน่ากลัว โอ้โหโคตรแรงโมจิไม่แรงเหี้ยนะ
โอ้ โอ้
แล้วยังใช้ไม่หยุด หยุดโอ้
ไป
ไอ้งอง โอ้ย
โอ้โหจะชุดดาเมนี่เอง
แล้วกูก็เด็ดหลบมันมาได้ด้วยเนี่ย
จานเขา โอ้ใส่ผ้าคลุมแล้ว
เอาแล้วถอดทำเหี้ยเนี่ย
เอาแล้วถอดทำไมวะใส่แล้วก็ถอด ที่มันก็เก่งๆอยู่ ก็แล้วก็ช่วย ว้าว โอ้
เอ้ย เดี๋ยวกูรู้แล้ววิธี save
โอ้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 
เออเออเออ
โอ้
โอ้ยเชี่ย
เอาเอาโอ
โอ้
้
โอ้โอ้
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้เอา
เอา
เอา เอาเอา
เอา
โอ้ย
โอ้โดนด้วย
เอาโดนด้วยเว้ย เย็ดแม่ เอา ของกู เว้ย ต้องทำยังไงวะ
อุ้ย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  อุ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
เสียงเอง
โอ้ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมานะ เดี๋ยวก่อน โอ้ย
นี่ไงว่าละ
แหม่
เดี๋ยวมันก่อน
โอ้ ตายเลย สายชนชาเยียใส่มัน
โอ้คุณพ่อครับ
โอ้ย
เฮ้ย
ปากกูสมอ
โอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ตบใส่ลูกเหี้ยนี่แน่นี่แน่มึงเอาไงฮะ เจอท่านี้กู
โอ้
ไอ้ควายมาโดนไอ้เหี้ย
เอา อืม
เอ้ากูก็ไปโดนมันเหมือนกัน โอ้ยตายไปมึงก็กู โอ้โห
เอ้ย โอ้โอ้
โอ้ โอ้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 
เออมา
โอ้ เราตายเลยบอกว่า
หนึ่งหนึ่งกันละ
มาหนึ่งหนึ่งกันแล้ว คาเม มา โอ้ย เฮ้ยเหี้ย
เออ
โอ้ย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 ยา
เจอกูตายแน่
โอ้โอ้
ตายแน่
โอ
อืม้
แบบ ตายเลยเนี่ย
โอ้ย รอบนี้ละโมจิเอ้ย อือ
ตายเลยเนี่ย